Okay. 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 Okay.
Enemy armor is hit. We've lost a track. We're stuck here. The commander's injured. He can't focus. That one didn't go. Bail out.
โอ้
This vehicle has had it. We've had it. Everybody out.
ไอหน่วยระเบิดนี่หว่า
We're stuck here. Bail out.
เฮ้ย
Had it.
นั่นไง
Everybody out.
โอ้โห สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องชาวเกม ผู้บ้ารถถังทั้งหลายยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม World of Tanks Blitz ในที่สุดผมก็ได้รถถังอะไรมาแล้วเนี่ยอ่า Excelsior นั่นเองนะครับผมเฮ้ยผมอ่านผิดอ่านถูกขออภัยด้วยนะครับผม Excelsior มีอะไรบ้าง เรามาดูที่การยกระดับ อืม อืม ปืนเหรอ ดูปืน น้ำหนัก เวลาบรรจุ หกจุดหกจุดยี่สิบสาม เจาะเกราะร้อยสิบ อืม เจาะเกราะแบบแข็งร้อยสี่สิบสี่ แล้วก็ระเบิดแรงสูง สามสิบแปด เอง ความเสียหายเฉลี่ยประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ระเบิดแรงสูง สองร้อย อืม โอเคนะ โอเค แล้วก็คุณสมบัติของรถถัง Excelsior มีอะไรบ้าง ภาพรวมแบบย่อก็คือมีความทนทาน อ๋อ มีเลือดประมาณ แปดร้อย นี่หว่า แล้วก็ความเสียหายนะเนี่ย อ่า โดยเฉลี่ยประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ อัตราการยิง เก้าจุดหก แล้วก็การเจาะเกราะ หนึ่งร้อยสิบ นั่นเองนะครับ เจาะเกราะ เจ็ดสิบเก้าจุดสอง ความเร็ว ความเร็วในการวิ่งเปล่าวะ อ่ะ ยี่สิบเก้า การหมุน ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดจุดสิบสอง อืม ใช้ได้นะ โอ้ย เกราะด้านหน้า เท่าไหร่วะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ด้านข้าง เก้าสิบสอง ด้านหลัง เก้าสิบสอง โอกาสไฟไหม้ เครื่องยนต์ถูกชน ยี่สิบ ระยะการมองเห็น สองร้อยสี่สิบ โอเค นี่คือภาพรวมทั้งหมดนะครับผมดูครับผม ดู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  โอเค กำลังเครื่องยนต์ประมาณ หกร้อยแรงม้า อืม เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลง เราจะบอกพูดพร่ำทำเพลง นี่มันเป็นรถถัง รถถังหนักนี่ว่าใช่นี่ไงรถถังหนักมันบอกเป็นรถถังหนักความแข็งแรงบลาบลาอันนู้นอันนี้มาเดี๋ยวผมจะมาลอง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 ลองเล่นกันดูใช่ว่ารถถังคันนี้มันจะเจ๋งแค่ไหนกับรถถัง Excelsior ไปครับผมเราจะมาเล่นโหมดอะไรวะเออเอาเป็นโหมดหัวหน้าใหญ่ละกันไปจัดไปอย่าให้คุ้มเสีย อ่ะอะไรกันเนี่ยเออบรรจุกระสุนเพิ่มเพื่อเข้าการรบอย่างน้อยสิบหกนัดให้กูเติมอีกแล้วหกสิบสี่ครับผมใช้งานเฮ้ยไป
Yeah, boy.
โอ้โหโหลดช้าเพื่อนก็ไปกันหมดแล้ว เราเป็นหน่วยระเบิดนี่หว่า เออสามสิบเก้าสี่สิบสองสี่สิบห้า ความเร็วช่วงต้นเกมเฮ้ยไม่ใช่โหมดพิเศษนี่หว่าเร็วแค่นี้เอง บอสท้ายห้าสิบแปด ถังหนักบ้าอะไรเลือดแปดร้อยเอง
Enemy armor is hit. We've lost a track. We're stuck here. The commander's injured. He can't focus. That one didn't go. Bail out.
โอ้
This vehicle has had it.
ติดอะไรไม่รู้ อืม ไปเกิดใหม่เอ้าหมอนี่ก็เกิดใหม่เหมือนกัน อย่าบอกนะว่านายก็ตายเหมือนเรา ไป
Critical hit. Great shot. Critical hit.
เชิว
Ammo rack damaged.
ไป ลุยเลยกัน ลุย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  ใครยิงผมมา อ่ะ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  อ่ะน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 ะ โอ้ย หันเครื่องช้าเกิน
We didn't penetrate their armor. We didn't even scratch them. Great shot. We didn't penetrate their armor.
โอ้
We've had it. Everybody out.
ไอหน่วยระเบิดนี่หว่า ไป โอ้ ไปไปมาทางนี้กัน เฮ้ยบอสมันจะดับแล้วบอสมันจะตายหาแล้วทุกคน ฆ่ามันนี่คือคำสั่ง ไล่บี้มันทุกคน จะให้มันรอดไปได้
We've damaged them. We didn't even scratch them. We've lost a track. We're stuck here. Bail out.
เฮ้ย จะวิ่งไประเบิดมันสักหน่อย มัน เฮ้ย เอ ที แปดเราเป็นบอสนี่หว่า ไม่ เอ ที แปดมันอืดหรือไง ไม่เห็นเท่าไหร่เลย เอ ที แปดโอ้ย ไม่แปลกมากความแม่นยำ
Critical hit.
Enemy hit. We're immobilized. Great shot. Critical hit.
เรียบร้อย
That one didn't go through.
โอ้ห่วยแตกมาก ความแม่นยำ <laughs> ดูดิ นั่นไง
Everybody out.
โอ้โห ไปไปไปมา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 ไล่ฆ่าบอสมันซูไล่บี้บอสมันอ่า
We didn't penetrate their armor. Great shot.
อ้าวชนะเฉยเลย โอ้ชนะเฉยเลย ไม่ได้ฆ่าสักตัวเลยอ่ะ เออ รู้สึกว่ารถถังมันยังไงไม่รู้ดิ ยิงใครไม่เข้าเลย เฮ้ย มิสุมาขวางทางทำไมวะฮะโอ้ยอันนี้รถถังหนักไม่ช่วยเลยเลย อัตราการเร่งเนี่ยเลี้ยวผ่านเลือดสองพัน
Penetration.
Great shot. Critical hit.
อืม โอ้
Track hit. Enemy armor is hit. We didn't penetrate their armor. Critical hit.
ว้า
Bail out. This vehicle has had it.
<laughs> ยิงไม่เข้า เค วี ทู ยิงไม่เข้าเฉยเลย นี่เราเป็นหน่วยกล้าตายโว้ย ไม่ใช่หน่วยกล้าตาย หน่วยสารพิษ
Enemy armor is damaged.
ติดพิษนะจ๊ะ อืม โอ้โหโอ้โหเจ็บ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 
We've damaged them. Enemy hit. Penetration. Track hit. We've had it. Everybody out.
โอ้ ตายซะแล้ว โอ้โหโคตรแรง
We've damaged them. Great shot. Penetration.
โอ้โห
This vehicle has had it.
โคตรแรง ไป เราเป็นหน่วยฮิวแล้วตอนนี้ อืม เอาคืน เอาคืน ฮะ
One of our tracks is damaged. Penetration.
ว้าว ตายจนได้
Everybody out.
ไม่เป็นไร เราชนะ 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 ก็โอเคอยู่นะ และนี่ก็คือ Excelsior นั่นเองนะครับผม ผมยังไม่ได้แบบ อ่า นี่ ยังไม่ได้อัปเดตอุปกรณ์ อุปกรณ์อะไรเลยอ่ะ เออ โอ้ย เอามาเล่นโหมด Big Boss นี่ก็ ก็พอได้นะ <laughs> แค่ tier ห้าเองอ่ะ เออ บายครับทุกคน และนี่ก็คือเกม World of Tanks Blitz นั่นเองนะครับผม ผมมาลองเล่น Excelsior ดู ซึ่งได้จากการล็อกอินทุกวันทุกวัน รวมเข้าด้วยกันแล้วประมาณสิบกว่าวันอ่ะ เออ ก็ไม่เท่าไหร่นะ ก็นี่แหละ <laughs> มันก็เท่านี้แหละ บายครับทุกคน ถ้าหากว่าถูกใจก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับผม บาย ไปแล้ว